อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ดูนะฮะเส้นทางต่างๆให้คุณผู้ชมนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยแน่นอนว่าคนที่อาจจะไม่ได้เดินทางโดยรถส่วนตัวไปตามสถานีขนส่งเนี่ยบรรยากาศก็คับคั่งเช่นกันผมไล่ไปดูนะเริ่มจากที่สถานีขนส่งผู้โดยสารนครราชสีมาแห่งที่สองนะครับบรรยากาศก็ตั้งแต่เช้าเนี่ยก็คับคั่งนะครับตั้งแต่แปดโมงเนี่ยมีประชาชนเนี่ยมารอต่อคิวซื้อตั๋วกลับกันเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะจุดจำหน่ายตั๋วเข้ากรุงเทพมหานคร
อืม
แต่เห็นว่าทางผู้ประกอบการเดินรถเนี่ยเขาก็เตรียมเรื่องของรถสำรองเอาไว้แล้วนะครับในกรณีที่มีประชาชนเดินทางกลับจำนวนมากเพื่อป้องกันปัญหาผู้โดยสารตกค้างซึ่งคาดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะต่อเนื่องทั้งวันนะการใช้สถานีขนส่งเนี่ยก็หนาแน่นเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือทางนครราชสีมานะครับ
อืม
ทีนี้นอกเหนือจากนครราชสีมาผมสลับไปดูภาคเหนือกันบ้างนะครับสถานีขนส่งจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่สามหรือว่าขนส่งอาเขตนะครับตั้งแต่เช้าก็มีประชาชนนักท่องเที่ยวไปรอขึ้นรถบัสโดยสารประจำทางเพื่อกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครเช่นเดียวกัน รวมถึงบางคนก็จะกลับภูมิลำเนาไปจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับ และก็เดินทางไปท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงวันหยุดทำให้บรรยากาศเนี่ยก็เรียกว่าคึกคักนะคนที่จะแวะมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วกำลังจะกลับบ้านแบบนี้
อืม
ซึ่งทางขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ก็เพิ่มเที่ยวรถโดยสารมากกว่าช่วงปกติอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นว่าวันนี้ผู้โดยสารน่าจะเยอะที่สุดนะฮะ ส่วนบรรยากาศอีกจุดหนึ่งนะครับไปดูนะครับเส้นทางถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่งนะครับขาล่องนครสวรรค์กำแพงเพชรจุดนี้เนี่ยก็หนาแน่นเหมือนกัน สลับหยุดนิ่งนะครับมีประชาชนเริ่มทยอยกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครเอาอย่างจุดบริเวณแยกเดชาติวงศ์ยังคงมีรถที่มาจากทางตอนเหนือมุ่งหน้าลงใต้เข้าสู่กรุงเทพอย่างต่อเนื่องการจราจรติดขัดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็วางกำลังไว้โดยเฉพาะตามจุดกลับรถจุดทางแยกหากว่าช่วงใดติดขัดก็จะเข้าไปอำนวยความสะดวกใช้สัญญาณมือแทนสัญญาณไฟซึ่งคาดว่าในช่วงค่ำจนถึงดึกคืนนี้นะฮะก็จะมีรถหนาแน่นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่สถานีขนส่งนครสวรรค์นะครับก็เป็นจุดที่มีความคับคั่งคึกคักตั้งแต่เช้าเหมือนกันนะครับประชาชนก็มาขึ้นรถกลับสู่กรุงเทพเห็นว่าทางขนส่งจังหวัดนครสวรรค์ก็เตรียมความพร้อมรับมือปริมาณผู้โดยสารที่จะมากขึ้นในวันนี้ก็เห็นว่ามีการทั้งเสริมเที่ยวรถการพยายามใช้ระบบที่ถ้าหากว่าผู้โดยสารเต็มแล้วเนี่ยก็ให้ออกเลยแบบนี้เป็นต้น
อืม
อ่าเขาก็พยายามที่จะอำนวยความสะดวกให้อย่างเต็มที่นะฮะ